สวัสดีเช้าๆนะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับตุ๋ยแล้วนะคะ ห่างหายจากการทำคลิปยาวไปนานนะคะ เนื่องจากตุ๋ยไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะคะ แล้วก็ยุ่งๆด้วย เช้านี้ตุ๋ยจะนึ่งข้าวกินกับน่องไก่นะคะ เดี๋ยวแฟนจะทำขนมจีนสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าแกอยากกินนะคะเนาะ เดี๋ยวเช้านี้ตุ๋ยจะให้ดูบรรยากาศนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ลมเย็นๆอยู่นะคะ เช้านี้แดดแรงอยู่ค่ะ ยังไม่หนาวมากนะคะ จะมีหนาวมาช่วง 2-3 วัน นานๆมาแล้วค่ะ แล้วก็หายไปเลยนะคะ <laughs> ไม่รู้จะเย็นอีกเมื่อไหร่ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตุ๋ยจะทำอะไรบ้างค่ะ
ฝาหม้อฝาหม้อไป
ข้างหลัง ไปเจ๊ครับ ทางนี้ลูก
ไก่นี่เราต้มสุกแล้วนะคะ กับน้ำตอนแรกค่ะ แล้วเอามาพักไว้เย็นสักพักนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำรวมกันกับพริกแกงค่ะ ตัวป่วน ขนาดกินข้าวแล้วเนี่ยก็ยังจะมาป่วน <laughs> แฟนผัดกะทิกับพริกแกงนะคะ เดี๋ยวจะเอาส่วนที่ตำเมื่อกี้มาใส่อีกทีค่ะ
เจ๊ครับ จะเอ๊ะ จะเอ๊ะ สองตัวนี่นะ ไม่
ตอนนี้ก็ใส่ไก่ที่ตำไว้ก่อนหน้านั้นนะคะ มาผัดให้หอมๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปใส่ในน้ำต้มปลาร้าที่เราต้มไว้อีกทีนะคะ ใส่กะทิลงไปด้วยค่ะ ตู่ไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบใส่มันเยอะสักเท่าไหร่ กินแล้วมันเหมือนเลี่ยนๆค่ะ
ตอนนี้กลิ่นคือหอมมากๆเลยค่ะทุกคน
เช้าๆอากาศก็เย็นดีนะคะ เดี๋ยวตอนเที่ยงนี้ก็จะร้อนนะคะ คาดว่าอากาศก็คงจะลดลงเรื่อยๆนะคะ
ในส่วนของน้ำของเรานะคะ คือเป็นน้ำที่เราต้มไก่ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ เราล้างไก่แล้วเราเอามาต้มค่ะ แล้วเราก็ ตักไก่ที่สุกแล้วนะไปตำใส่กับเครื่องแกงที่เราผัดก่อนหน้านั้นนะคะ ทีนี้ก็รอเดือด หนูอาบแดดก่อนนะลูก นั่งอาบแดดก่อนนะฆ่าเชื้อโรคเชื้อรา <laughs> มีตัวป่วน มีตัวป่วนไม่ได้ถูกกันเลยสองตัวนี้ นี่ก็เป็นผักเอาไว้แกล้มกินกับขนมจีนนะคะทุกคน อันนี้ผักบุ้งตู่ลวกไว้ค่ะ กินกับขนมจีนตู่ว่ามันอร่อยดี กะหล่ำแตงกวาส่วนถั่วนี้ไม่ต้องหั่นหรอกค่ะ ใครอยากกินก็เด็ดเอา เพราะส่วนมากไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถ้ามันเหลือเราจะได้ใส่ตู้เย็นไว้ทำอย่างอื่นได้ด้วยค่ะ น่ากินจังเลย ในส่วนนี้ก็เป็นปลาทับทิมนึ่งค่ะ เมื่อวานนึ่งไว้แล้วเช้านี้ก็เหลือแกะไว้ให้ลูกชายนี่ของแปะก๊วย ในส่วนนี้ก็ของคุณนายทองดีค่ะ กินไปแล้วเมื่อเช้า ตัวป่วน อย่างดื้อเลย
คลุกข้าวสวยสักหน่อยนะคะนี่ ไปค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้ลูกชายกินกัน ไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะคะทุกคน ใส่แค่อกไก่อย่างเดียวค่ะ แล้วก็ทำกินแบบบ้านๆเนาะ เนี่ยค่ะ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวกินน้ำยาขนมจีนด้วยกันค่ะ
มาค่ะ อร่อยมากๆค่ะ
ตอนนี้ตู่กับแฟนก็กินข้าวกินขนมจีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของแฟนก็เดี๋ยวจะทำงานต่อนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่ค้างอยู่ไว้ตั้งแต่วันเสาร์นะคะ
ก็ในส่วนของตู่นะคะ ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ แฟนก็ทำงานอยู่หน้าบ้าน
ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ตู่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผม สวัสดีครับ <laughs>